สวนเล็กๆของแม่ที่ลูกๆช่วยกันทำเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ ซ้ายมือเป็นพริกหยวกนี่ลูกย้อยๆยาวๆเลยของน้องสาว ขวามือเป็นพริกหนุ่มของเรานะคะ นี่เลย โอ้พริกหยวกลูกย้อยๆเลยค่ะ นี่แม่เก็บพริกได้ทุกวันนะคะ สามารถเก็บกินได้แล้วก็ อันนี้เดี๋ยวจะขยายพันธุ์นะคะ ทุกคนนี่ แบบเนี้ยขยายพันธุ์ได้เอามาบีบไว้ใต้ต้นเขานะ ใต้ต้นแม่เขาจะได้รู้ว่าเป็นแม่ใครลูกใครเนาะเพราะว่านี่เดี๋ยวเขาก็เกิด ลูกเน่าๆเนี่ย ตกก็จะเสียดายเพราะว่าเขาเป็นเม็ดพันธุ์อย่างดีทุกคนนี่ ทิ้งไว้ใต้ต้นเลย เก็บไม่เก็บกินไม่ไม่ทันไม่เป็นไรนะ ทิ้งไว้ตรงนี้เราจะได้รู้ว่าเป็นลูกแม่ไหน นี่เลย ทิ้งไว้เลยค่ะ เดี๋ยวก็เกิด เกิดเป็นลูกใหม่นะนี่ เพราะว่าเราได้ อุ้ยไปแล้วไปไปต้นอื่นแล้ว นี่ทิ้งไว้ เพราะว่าเราได้ลูกจากต้นนี้แล้วนะคะ ทุกคนนี่เลย พริกกระปุกของเรานี่ นี่หยอดเมล็ดไว้แล้วเขาขึ้นมา ได้สามต้น พริกต้นเนี้ยเป็นพริกเมืองนอกเราซื้อมาเนี่ย ชุดหนึ่งเนี่ยสามสิบแปดบาทได้ห้าเมล็ดนะคะ แล้วเนี่ยถ้าหล่นถ้าหล่นแบบนี้คือสามารถ อันนี้ได้เลยเอาไปกินได้นะแม่ก็ไม่ได้เอาไปกินนะคะ ทุกคน ลูกน่ารักเนี่ย เผ็ดด้วย ลูกเผ็ดด้วยนี่ ได้จากการเพาะเมล็ดสามต้นเออโอเคนะ ทิ้งไว้เลยไม่ได้มาดูแลอะไรเลยค่ะนี่โอเค เดี๋ยวจะได้ให้เดี๋ยวได้ย้ายไปปลูกเพิ่มอีก ปกติติดอยู่ แค่ต้นเดียวนะคะเหลือต้นนี้ต้นเดียวถือว่า คุ้มเกินคุ้มเพราะว่ามีลูกเยอะติดลูกเยอะ ก็จะได้เก็บผลผลิตเขาเนี่ยแหละค่ะทุกคนเสียดายอันนี้ร่วงตั้งแต่น้อยนะ ตั้งแต่น้อยไม่รู้จะได้หรือเปล่าลองบีบดูก่อนนะ ยังอ่อนอยู่ไม่น่าจะขึ้นหรอกแต่ก็บีบไว้ เพื่อไม่เสียสิทธิ์ บีบไว้เพื่อไม่เสียสิทธิ์ ถ้าจะบีบนะบีบลูกแก่ อันนี้ค่ะเอามาบีบสักลูกหนึ่ง นี่ ลูกเขา แปลกมากนะคะทุกคน ลูกเป็นเหมือน เหมือนหมากทงเทง น่ารักนี่ ดูข้างในว่ามีเม็ดไหมเนี่ย เม็ดก็แทบจะไม่มีโอ้ยมีอยู่นะมาไปนะนี่ มีเม็ดอยู่นะคะ แหย่ไว้ตามนี้แหละทุกคนเดี๋ยวก็จะเกิดนี่ อันนี้เป็นเม็ดแก่แน่นอนเดี๋ยวก็ได้กินลูกนี่นะ เปิดมาข้างในทรงคล้ายกับพริกหยวกนะคะนี่เดี๋ยวรดน้ำให้ก็ ติดอ่ะเพราะว่าอันนี้มันก็ติดเอง โอเคทุกคน สวนเล็กๆค่อยๆสร้างกลิ่นหอมด้วยนะ เผ็ดแล้วหอม นี่ แล้วก็มะเขือ มะเขือฝั่งนี้ นี่ นี่ กำลังงาม อ๋อ มะเขือยาวของเรานะทุกคน ลูกยาวย้อยแล้วเด้อ เดี๋ยวก็ได้กินแล้วค่ะ สองฝั่งข้างเป็นต้นมะละกอ นี่ นี่ดี เริ่มแล้วสวนน้อยๆของแม่นะคะ สวนครัวของแม่ วันละนิดวันละหน่อยก็เป็นสวนเองเด้อจ้า ในท่อวงก็มีมะเขือแล้วก็ผักปลังนะคะ สวนเล็กๆ
ทำสวนให้ผู้สูงอายุนะคะ ได้เก็บกินผักง่ายๆ